ท่านเรวัตครับเชิญครับ ท่านขอใช้ภาพประกอบการอภิปรายนะครับท่านประธานอนุญาตนะครับเชิญ
ครับผมขอแล้วครับท่านครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับเรวัติ อารีรอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประชาธิปัตย์ วันนี้ในมาตรานี้ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ผมได้ปรับลดเอาไว้ 0.4% เดี๋ยวท่านประธานตามผมมาดูว่าที่ผมปรับลด 0.4% เนี่ย เป็นวงเงิน 1,925 ล้านบาทเศษเนี่ยไปทำอะไร ท่านประธานครับ ผมวันนี้ ในมาตรานี้ผม จะเอาเรื่องจริงทั้งหมด มา พาเพื่อให้คณะกรรมาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ คนที่ดูแลกระทรวงนี้ ได้เข้าใจ ข้อแรกนะครับท่านครับ เด็กที่จบ ผมนี้ได้ไปธนาคารแห่งหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อ ผู้จัดการคนนั้นเนี่ยได้มา ปรารภกับผมว่า เด็กเดี๋ยวนี้คุณภาพของการศึกษาแย่มาก แย่อย่างไรท่านประธานฟังผมมาเลยฮะ ไปถึงกรรมาธิการ ผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัด บอกว่า มีนักศึกษา ท่านหนึ่ง เป็น จบศึกการศึกษาปริญญาตรี แล้วผู้จัดการถามว่าจะมาสมัครอะไรเขาบอกว่าอยากจะมาทำงานที่ธนาคาร แห่งนี้ การที่จะเข้าทำงานเนี่ยท่านครับ จะต้องประการแรกที่ง่ายนี่คือ ประเทศเนี่ย จะต้องกรอกใบสมัคร การกรอกใบสมัครมีอยู่2แผ่นประมาณหน้าขนาดนี้เรียกว่า A4 ท่านประธานครับท่านกรรมาธิการ ว่าเด็กคนนี้เนี่ยกรอกใบสมัครได้เพียง 30% ส่วน 70% กรอกไม่ได้ครับ นี่มองถึง การศึกษาของไทยเราจะทำยังไงจบถึงปริญญาตรี เอาง่ายๆเลยกันครับท่านครับ ผมยกตัวอย่างข้อเท็จจริงให้ฟังเลยว่า ท่านกลับไปที่บ้าน ท่านกลับไปที่โรงเรียน ไปให้เด็กมัธยมหรือเด็กประถมเนี่ย เขียนคำง่ายๆว่าสมมติว่าจะไปจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย เด็กเดี๋ยวนี้เขียนไม่ถูกเลยจะว่าจะมีสอเสือวอแหวนรอเรือกี่ตัวแล้วมีตัวอะไรกาดันเขียนไม่ได้ครับ ประเด็นต่อมาครับ การทำงานของนักเรียนเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่ 8-90% คุณครูที่ให้ทำรายงานกลับมาส่งให้คุณครูเนี่ย ส่วนใหญ่เสีย ให้ไปพิมพ์มา ผมถามท่านประธานไปยังกรรมาธิการเลยว่าการพิมพ์รายงานแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย ข้อเท็จจริงเลยว่า ส่วนใหญ่นักเรียนไม่ได้พิมพ์ครับ ไปจ้างหน้ามหาลัยหรือไปจ้างโรงพิมพ์ที่ถ่ายเอกสารเนี่ยพิมพ์เสียส่วนใหญ่แล้วมาส่ง และผมถามต่อมาว่าความรู้อย่างนี้จะได้ใครไปได้เด็กคนพิมพ์เอกสารไปได้คนพิมพ์รายงานเท่านั้น สมัยผมเรียนเนี่ยครับการเขียนรายงานต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองเท่านั้น มาวันนี้กระทรวงศึกษาต้องปรับยุทธศาสตร์ในการเรียนการสอนแล้วครับ ผมบอกได้เลยปี 2558 ในตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยสู้อยู่2ประเทศเท่านั้นเอง มีลาวกับพม่า บวกเขมรไปนิดหน่อย ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามสู้ไม่ได้ครับ ประเด็นต่อมาครับท่านครับ การออกข้อสอบ ครูเดี๋ยวนี้ออกข้อสอบเสียส่วนใหญ่ เขาเรียกว่าแบบ ปรนัย ปรนัยในที่นี้ก็เขียนว่ากขคงไง ท่านประธานครับ ท่านประธานถ้ายอมรับความเป็นจริงว่าสมัยนักเรียนที่ท่านเรียนเนี่ยท่านก็เคยเดา ผมยอมรับกลางสภาเช่นเดียวกันว่าทางการข้อสอบจะตอบไม่ถูกผมไม่เคยเดา ท่านต้องเปลี่ยนวิธีการออกข้อสอบ ต้องเป็นอัตนัย อัตนัยที่นี้ก็คือเขียนคำบรรยายมาเลยว่า สมมุติคำว่ายุทธศาสตร์คืออะไรให้เด็กเขียนเลย ท่านประธานนะฮะมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเนี่ย ท่านเห็นไหมฮะ ท่านดูฮะ มหาลัยแห่งหนึ่งเห็นไหมฮะ ที่เวลานั่งทำข้อสอบเนี่ยต้องเอากระดาษมาทำแล้วก็เหมือนมาลำปางอย่างนี้ ดูด้านซ้ายด้านขวาก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ถ้าการออกข้อสอบตามที่ผมว่าเนี่ย ไม่ต้องไปทำพิธีไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วครับ ดูความเข้าใจของเด็ก แล้วต่อไปเด็กเหล่านี้การจบปริญญาตรีเหล่านี้ไปสมัครงานที่ไหนก็มีโอกาสเขียนใบสมัครได้ครบถ้วน 100% ไม่ต้องมากรอกเหมือนที่ผมพูดว่า 30% ที่ผ่านมา ท่านประธานครับ ต่อมาครับ เรื่องขนมครับ นี่ผมเล่าให้ฟังเลยว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องขนม เด็กเดี๋ยวนี้ IQ ต่ำมาก EQ มาก ขนมที่ขายตามโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ย ไปดูได้เลยว่ามาจากประเทศจีน ผมยกตัวอย่างง่ายๆมีบริษัทอยู่บริษัทใกล้ๆกรุงเทพมหานครเนี่ยเดือนหนึ่งเขานำเข้ามา10 กว่าล้าน20 กว่าล้านนี่บริษัทเดียว นี่ถ้าหลายบริษัทไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่ ฝรั่งเรียกขนมนี่ว่าจังฟู้ด กินไปแล้วอิ่มท้องแต่ไม่มีอะไรกับสมองเลยครับท่านครับ นี่กระทรวงศึกษาธิการต้องตามไปดู วันนี้ผมไม่ใช่มาพูดเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าขายของให้เด็กไม่ได้ แต่หัวใจสำคัญเนี่ยก็คืออาหารที่เด็กเข้าไปกินเนี่ย มันสร้างอะไรให้กับสมองบ้าง วันนี้ประการต่อมาครับ ผมเองจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานฟัง ท่านประธานเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิผมก็ไม่ จะพูดบรรยากาศของโรงเรียนที่ชัยภูมิได้ แต่ผมอยากจะให้ ทางห้องสวนเนี่ยเอาภาพมาดูที่ว่าเวลาผมตัดงบประมาณอย่างนี้อยู่พันกว่าล้านเนี่ย ไปทำอะไรที่ไหน แต่ผมว่าโรงเรียนอย่างนี้มีเกือบทั่วประเทศเป็นเหมือนอย่างตัวอย่างเหมือนกับโรงเรียนบ้านผม นี่โรงเรียนบ้านไม้ขาวที่อำเภอถลางครับเห็นไหมครับท่านครับท่านดูตึกอาคารนะครับท่านดูฮะ นี่เกิดพายุท่านครับ แล้วโรงเรียนไม่มีงบ ไปสร้างเลยท่านครับ นี่ครับท่านเห็นไหมครับกั้นสังกะสีนี่โรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตมีอยู่จริงครับท่านครับเพราะว่าภาพเหล่านี้ผมเพิ่งเอามาจากเมื่อวานภาพสดๆครับท่านครับ ผมว่าบ้านสสทุกคนที่อยู่ในห้อง ประชุมแห่งนี้ก็มีลักษณะอาคารเหล่านี้30 40 ปี 50 ปี กระทรวงศึกษาต้องให้ ตามที่ผมบอกมา1 2 3นี่คือห้องเรียนที่ภูเก็ต ต่อมาครับยังมีหลายโรงเรียนครับที่จะต้องของบประมาณ จากกรรมาธิการ เพื่อจะเอามาสร้างโรงเรียนต่างๆให้กับจังหวัดภูเก็ตและโรงเรียนทั่วประเทศที่มีลักษณะอาคารอย่างนี้ นะครับ นี่โรงเรียนบ้านกระทู้ครับที่อำเภอกระทู้ครับท่านครับท่านเห็นแล้วท่านจะสลดใจครับดูด้านข้างพอจะดูได้ครับและท่านต่อมาท่านมาดูพื้นครับท่านครับ ท่านดูฮะ ท่านดูหลังคาครับท่านครับ นี่เป็นภาพมาสดๆจากเมื่อวานที่ผมเพิ่งถ่ายมา แล้วก็นำมาเสนอต่อท่านประธานสภากรรมาธิการผ่านไปยังกระทรวง ศึกษาให้ดูว่าการศึกษาไทยจะไปรอดได้ยังไงเมื่อห้องเรียนจะเป็นอย่างนี้ นอกเหนือ จากที่ผมบอกท่านประธานได้ว่าการแปรยติครั้งนี้ที่ผมตัดไป 0.41 0.4% เท่ากับ 1,900 กว่าล้านเนี่ย1ให้ปรับเรื่องหลักสูตร2ให้ปรับเรื่องอาคารเรียนนะครับ แล้วก็ โรงเรียนท่านดูเนี่ยโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต เด็กที่ในภูเก็ตตรงนี้มีทั้งประชากรแฝงมีทั้งคน ครับ ท่านดูฮะมาเข้าแถวเนี่ยเป็นพันๆคน ท่านดูฮะ ห้องเรียนก็ยังไม่พอ ผมจึงบอกผ่านไปทางประธานไปยังกรรมาธิการว่าเที่ยวนี้ปี57เนี่ยโรงเรียนอนุบาลเนี่ยต้องจัดงบประมาณลงไปแล้วครับท่านครับ ไม่งั้นเด็กไม่มีที่เรียนท่านครับ ความแออัดของโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตที่ท่านครับ ท่านคิดว่าในอนาคตเด็กไทยเด็กภูเก็ตเราจะก้าวไปได้ยังไง ในเมื่ออาคารเป็นอย่างนี้อาคารยังไม่พอให้กับการศึกษานะครับ ท่านประธานครับผมขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับว่า ถ้าเราไม่สามารถเจียดเงินมาเพื่อการศึกษาก็ไม่น่าจะสามารถเจียดเงินไปสร้าง สำหรับเรื่องอื่นๆเพราะปัญหาอื่นๆนั้นเช่นภัยอันธพาลอาชญากรรมวัยรุ่นการปกครองประชาธิปไตยหรือแม้แต่การเศรษฐกิจและการ ต่ำเหล่านี้จะป้องกันแก้ไขไม่ได้ถ้าเราไม่ยอมลงทุนในเรื่อง การศึกษาครับท่านครับขอกราบขอบพระคุณครับ